พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที
จริงๆก็มาปลูกด้วยกันเนี่ยเออมาปลูกด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ใครอยู่แถวนี้แล้ว บ้านพักเป็นเขาเรียกอะไรอะ คอนโดเป็นเออเป็นตึกเป็นอะไรก็มาปลูกที่นี่แล้วค่อยมาเก็บไปกินเพราะน้ำที่นี่ก็โอเคดีเลยอ่ะเออ ก็อยากให้ทุกคน มาช่วยกันเนาะ ช่วยกันปลูกช่วยกันเก็บแล้วก็ช่วยกันกิน ขอบคุณมากดูแลได้ง่าย ก็ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ปลูก แล้วก็ใช้วัสดุที่ไม่ไม่มี ราคาค่างวดเกินไป เอากระเบื้องเก่าเอาอะไรมาใส่ก็ดีแล้วล่ะได้ช่วยกันทำงาน ฝรั่งเรียก บี ซี จี ใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
น้ำท่าประปาเรียบร้อย ไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทา น้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย